ไฟถอยแท้ฟิลิปเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูไฟส่องป้าย อันนี้ ช่างกำลังใส่กันโคลนซุ้มล้อแท้ศูนย์นะ แพงนะแพงนะไม่ไม่ไม่ถูกนะของ ฟอร์จูนเนอร์ พร้อมติดตั้ง สามพันสองร้อย บาทนะครับกันโคลนซุ้มล้อสี่ล้อนะสี่ล้อ เดี๋ยวพาไปเปิดไฟหรี่ก่อน พาไปดูไฟ ส่องป้ายทะเบียน ที่เป็นแบบ แอล อี ดี สีขาวนะครับ นี่ตอนกลางวันมันอาจจะมอง มองไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่เห็นไหม แสงมันจะนวลกว่า ให้ให้สีขาวที่สว่างกว่าแล้วก็เวลาตอนคืนก็ แน่นอนมันมันมันสวยกว่าสวยกว่าสีเหลืองแน่นอนนะครับ แล้วก็ความทนทานเนี่ยใช้ชื่อฟิลิปเนี่ยแม่งทนทานกว่าอยู่แล้วนะทนทานกว่าหลอดธรรมดาแล้วช่างไม่มีหลอด แอล อี ดี ห้าบาท ไปซื้อตลาดนัดได้นะครับมีขายมีขายตลาดนัดมีขายหมดนะครับ อันนี้ฟิลิปแท้นี่ อ่ะมาถอดให้ดูนี่ของ ไม่แท้ เป็นแบบนี้ดูของแท้ เป็นแบบนี้นะครับ ก็ของแท้ไม่ต้องเจาะรถ สวมเข้าไปมีรูมีตำแหน่งต่างๆให้ยึดได้เลยนะครับ นี่เลข part เป็นแบบนี้ของแท้ศูนย์โอเคใส่ได้เลย เอออันนี้ของ ของข้างนอกเนาะมันก็ เจาะมา เมื่อกี้ที่ช่างเห็นก็คือเจาะมาตำแหน่งตำแหน่งนี้เจาะมานะครับ แล้วก็ ที่เวลาปาด ช่องช่องที่เขาปาดเว้นไว้เนี่ย เว้นไว้ขูดเลขคัสซีเวลาโอนรถเวลาทำประกันอะไรพวกนี้นะ ไม่เหมือนกันนี่ อันนี้ ช่องที่เว้นไว้ของแท้ศูนย์นี่จะเว้นไว้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้สวยงามนะงานละเอียดกว่านะครับ แต่บอกไว้เลย แพงกว่าแพงกว่าแน่นอนนะครับ ใจเย็นๆมันจะโยนประแจทิ้งอีกแล้ว เจาะมาใช่ไหม เนี่ยเจาะเห็นไหม ถ้างั้นก็จะโดนเจาะมาแบบนี้นะครับ แล้วแม่ง <laughs> คิดเอา แม่งเจาะคัสซีอะนะแม่งเจาะคัสซีมาตรงเวลาเวลาขอบคัสซีอะแม่งก็ สว่านเจาะอะ มันก็โอกาสโอกาส เป็นสนิมนะโอกาสเป็นสนิมนะครับใส่ของแท้เนี่ยมันไม่ต้องเจาะไม่ต้องปาดมัน เสียบใช้งานได้เลยแล้วก็ไม่ต้องมาซื้อกับช่างนะไปศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศใครอยู่ใกล้ศูนย์ไหนใครอยู่แปดริ้วใครอยู่นราธิวาสใครอยู่เชียงใหม่ใครอยู่ นครนายกใครอยู่ พะเยาใครอยู่แม่ฮ่องสอน เอาเลข part นี้ไป นะครับเอาเลข part นี้ไปแคปหน้าจอไปก็ได้นะแล้วก็ ไปซื้อเลยศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศมันมีขายนะครับ